จะสอนให้ลูกรู้จักรักตัวเอง แล้ววันนี้ล่ะ คุณรักตัวเองแล้วหรือยัง
ทำไมมารับหาพี่เลย
แล้วรู้สึกยังไงอะ
ขี้เกียจเดินไปหา แล้วก็อายเพื่อน
สิ่งสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้ลูกเนี่ย กลับมารักตัวเองศรัทธาในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเอง มันเริ่มจากเราล้วนๆเลยอะเราคือแม่พิมพ์ที่ดีของลูกครูคนแรกอะก็คือเราถูกปะลูกก็จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพ่อกับแม่ ความสำคัญของการที่คุณเนี่ยจะทำให้ลูกรู้จักคำว่ารักตัวเองศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองก็คือ เราเนี่ยต้องกลับมารักตัวเองก่อน แล้วบางคนทำงานเจอแต่เรื่องราวมากมายในชีวิตอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีค่า ตัวคุณด้อยค่า แล้วเวลาที่ยิ่งผิดหวัง ถ้าเรายังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ สิ่งที่ครูแม่จอยใช้นะ คือกลับมารักตัวเอง แล้วสิ่งที่ครูแม่จอยใช้เป็นตัวช่วยก็คือ I am love เป็นลิปสติกเลอพัทธาที่มีแร่อัญมณีทั้งหมด หก ชนิดนะคะ บำรุงริมฝีปากและสร้างพลังงานสายมูให้รู้จักคำว่ารักตัวเอง จะมีทั้งหมด ห้า แท่งด้วยกันนะคะ มี I am love I am rich ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็มีความหมาย และความหมายแต่ละความหมายให้ความแตกต่างกัน และความแตกต่างกันนั่นแหละ ที่ทำให้ครูแม่จอยเนี่ยหลงรักในลิปสติกแบรนด์ Riches อ่ะมี I am special I am happiness I am lucky ทั้งหมดเนี่ยห้าแท่งที่มีความหมายที่แตกต่างกัน เวลาที่เราหยิบมาใช้เนี่ย มันเป็นการมูเตรูตัวเองก่อน เราจะรู้สึกรักตัวเองทันทีเลย เวลาที่เราภูมิใจในตัวเองอะ่ะ เราจะกล้าสอนลูก เราจะกล้าเป็นตัวเอง เป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูก แล้วลิปสติกนี้น่ารักมากค่ะ ทาแก้ม เมื่อกี้คุณแม่จอยทาแก้มไปแล้วนะ นี่ทาตาได้ด้วย I am love I am love แปลว่าอะไร ฉันรักตัวเอง แล้วพอเรารักตัวเองอ่ะ เราจะแสดงออกโดยความรู้สึกที่เพื่อตัวเราเองอ่ะ โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะ เราจะไม่ต้องรอให้ใครมาชมเรา ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกรักเรา แต่เราจะรักตัวเองในทุกๆวัน ไม่เชื่อลองไปจิ้มลิงก์ที่ตะกร้าด้านล่างสั่งซื้อได้เลยนะ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ หรือใครอยากได้โปรพิเศษนะคะ จิ้มหน้าโปรไฟล์ค่ะ แล้วทักมาคุยกันจ้า